อืม เจ๊ เอา รีบเฉย เจม จะบอกว่ามีสับปะรดอ่ะ เอาเปล่า
มีสับปะรดเหรอ
เออ มีสิบ เดี๋ยวให้หมดเลย
มีสิบอ่ะเดี๋ยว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 เราใส่รถไว้ก่อนใส่รถไว้ก่อน
ได้ กูก็ต้องคราฟเอง กูก็ต้องมานั่นเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไฟฉายพ่อมึงลอยได้สัตว์ <laughs> อืม มา ตามนั้น ทำอะไรไม่ได้จริงๆวะนอกจากอย่างนี้ โอ้ยเจมใส่หน้ากากเลย ไอ้เหี้ยโควิดไอ้เสยเอ้ยเกิดว่าไปดูเพจผมอ่ะ มันจะ stream จะหลุดไหม เอ้าเชี่ยชิบหาย
โอ้ ยเควิน
เจมมันก็เดินข้ามมาบอกโอ้โห
โรงพยาบา ล โรงพยาบาลด่วนเลย จะตาย
ไม่กูถามไม่เฉยเจ๊ฝากไปดูเพจกูด้วยไงเผื่อมัน stream หลุดหรือเปล่าตอนนี้ไลฟ์อยู่ไง เดี๋ยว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 พาไปโรงพยาบาลให้ก็ได้ไอชิบหายขึ้นไม่ได้ อ่าขึ้นมา ถึงละ spacebar ใช่ไหม
อือฮึ
อืม
กด spacebar ค้างไว้เลยอะ
ไม่ สมมุติถ้ามึงไม่เบรกอะรถมึงนี่แหละมึงเบรกแล้วก็พยายามขับไปข้างหน้าด้วย
ไอ้เฮียได้คอนเทนต์แล้วโว้ย โอเค
กูกูพยายามขับไปข้างหน้าสุดละ
ช่วยกูด้วย อ่ะ
โอ้โหเยี่ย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 พี่เยี่ยเยี่ยเยี่ยพี่
พี่พี่ใจเย็น
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
กูพวกกูจะล่วงกันแล้วเนี่ย
เออระดับความสูงเท่าไหร่เนี่ยพี่ โอ้
ที่ออกออกไปไหนเนี่ยขับขึ้นไปข้างบนก่อนขับขับขึ้นไปข้างบนก่อน
โอ้โอ้ กูก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพยายามขึ้นไปก่อน
เบรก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 
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน จะลงแล้ว
เหี้ย
พี่เฮียน่ากลัวจังเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูจะล่วงกันแล้วพี่
พี่กูจะล่วงแล้วเหมือนกัน
งี้ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
โอ้โอ้โอ้ไอแบกกูนิ่งนิ่งนิ่งเลย
พี่ตีวงมาสามบินให้เร็วหน่อยก็ได้นะพวกผมข้างในจะลนตายแล้ว
โอ้ เออ
เออเฮ้ยเฮียละเฮียละคิมคิมคิม
ไอ้บูมไอ้บูมมึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมา มึงดันขึ้นมา
คิมคิมคิม
ไอ้ขึ้นมา
ไอ้เหี้ยเราเราจะรอดกันไหมเนี่ย
เหี้ยฝึกความอดทนไงไม่รู้
เอาน่า
พี่ขอความสูงแบบสูงสุดๆเลยเข้าที่เครื่องจะสูงได้อะ
พี่พี่จะเด้งไหมเนี่ย
โอ้เอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเฮ้ยเบรกดิเบรก
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเอ้ยจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว
อยากรู้ข้างในเป็นยังไงวะเหี้ยอยากรู้ว่ะอยากรู้ว่ะ
พี่พี่พี่กูจะลงหมดแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
มึงเต็มจอได้นะเต็มจอได้ฮัลโหล
กูเปิดให้หน่อย
ไอ้คีมตีมจอดิ
เอ้ยเอา
เอ้า
เอา
เอ้าเอ้า
เอา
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 ลงมาแล้ว
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ลงมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอดรอดรอดเชื่อกูเชื่อกูกูเรียนมา
ดื้อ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 ตืบไอ้เหี้ยรอดจริงด้วยเย้ยเอาเรื่องเหี้ย
เป็นไงกูรอด
คอนเทนต์อะ
เดี๋ยวพี่ขอขอ
เหี้ยพี่แม่งแม่งบักแม่งบักลงเครื่อง
เดี๋ยวกูเอาไปลงช่องดีกว่าไอ้เหี้ยบายบายพี่เจได
รอกูด้วยรอกูด้วย